มันเกิด มันเกิดเป็นโฮมอยู่เด้อเที่ยบ่มา
สวัสดีค่ะ มาเด้อพี่น้องมาเก็บเห็ดกันเด้อ
การมาขอเห็ดเด้อกัน อยากไปกิน ได้หลายๆเต็มตุงเต็มตา
มามามาลุยป่ากัน
เกิดเป็นโฮม เกิดไปทั่วอยู่แบบนี้ทาง แล้วเขาไปไหนคนบ้าน ไม่ถามไปไหนดิ
ตนรถมาได้จักดอก
มีสามดอกปลายาได้เจ้าดอก
หนุย มามาพี่น้องมาหาเก็บเห็ด
หาฟ้า
วันนี้มากันเยอะเลย หลายคน เดี๋ยวไปลุยลุ้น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  จะได้เห็ดเต็มตาบ่ เจอแล้ว ดอกกำลังสวย สวยงามมากค่ะ งามอีหลีเด้อ มามามาเก็บพี่น้อง มาเก็บเห็ดกันจ้า เห็ดทาน หืม เอา เอา เอาไม้มา ขอไม้ เอามีดมาก็ได้ เก็บเอามาแล้วว่าสองดอกนะ ไหน อืม ดอกกำลังงาม อุ้ย คือดอกใหญ่แท้ เอา เอาขึ้น อืม ดอกเดียวเต็มตา พี่น้อง พออีกแล้ว พออีกแล้ว เอา เก็บเก็บเก็บ
ว่าข่อย
เก็บ
ว่าข่อยถ่ายคลิป
นี่จะดอกงามๆ เหยียบ <laughs> มา มาทางพี่ เหยียบ เหยียบกระพอง เราจะเหยียบเข้าไปอันทางในผลมาเคลียร์อุ้มนี่บ่ทันมีผู้เคลียร์ มา มา มาพี่น้อง หาเก็บเห็ด
เจ้าเยี่ยมค่ะ
มา มากำลังเคลียร์
อย่าเบิ่งอย่าเบิ่ง เจ้าแห้ง
เฮ็ดเช้านึงเอาเด้อ
มื้อนี้ม่วนละมาหาเห็ดน้ำหมู่
เฮ็ดเช้านึงบ่เอา
นี่ดอกนึง อุ้ยสอง ดอกกำลังงามๆ
นั่นดอกเห็ดมีสอง
อืมหาอุ้มไม้บานอยู่
โอ้ยเรื่องแต่ดอกน้อยๆ
ใสใส
เขาเคลียร์บ่ถึงเขาเคลียร์บ่ถึง
นั่นนี่
เห็ดอะไร
ที่ข้ามนี่ล่ะ
เนี่ยมทอน
เอาเห็ดเผิ่งอย่างนี้
ไหน
นี่
เอาบายเบิ่งเฮ็ดถึงหยัง
นี่พอบ้างเนี่ย
อืมเห็ดผึ้ง เอาไว้เพิ่นเกิดไหมซะ
เอาแห้งก็อย่าเอามันบ่อึดดอกเห็ด
พี่
อืม
เอาซ้ำเลย
กำลังได้
ที่เขาเจ้าเว้ากันอยู่นี่
ไหนเห็ดอะไร
ผ่าน กระดุมเสื้อ
อืมผู้นี้ก็กำลังได้
ถ้ากระดุมเสื้อนี่เห็นไหมเนี่ย
อืมดอกกำลังงามนี่ มีเห็ดดอกหนึ่ง บ้านพี่น้องเอิ้นเห็ดหยัง ก็ให้เอิ้นเห็ดกะหลองหง่องหรือเห็ดดังแห
โอ้ยใหญ่เข่าตา
<laughs> ใหญ่เข้าตา
โอ้ยใหญ่เงินเข่าตา มันเที่ยกับเชื่อจะว่าหามา
หาหา มามาพี่น้องมา ช่วงนี้เห็ด เห็ดถ่านกำลังออก อันนี้คือเห็ดหยัง ตัวนี้คือเห็ดดิน
เยอะเดียวเขาบ่เอามันเถ่าเขาเอาติดอยู่
<laughs> ดอก ดอก ดอกเถาบ่เอา ดอกเถาไว้เพิ่นเกิดไหม
คุณน่ะ
ในมนป่า
เดี๋ยว พี่
เห็ดอะไร
เอาเสื้อให้หน่อยค่ะยาย ดอกนึง เสื้ออ้อมมาให้ พี่ดอกนึง
หาหา มาเคลียร์มาเคลียร์ เนี่ยผู้นี้ก็กำลังได้
หอดบ่ได้มันก็เอากระตากกระตาสินั่นแหละ
<laughs> ดอกเดียวเต็มตา
ที่เขาสิเก็บเข็ม ที่เขาสิเก็บไป ใส่เราไปพิมพ์ไม่
อืม
พิมพ์ไม่เชื่อ
เห็นหรือบ่เห็น อืม อายผู้อายพามาหา เป็นโพนเป็นตาเฮ็ดไข่ออก
ขึ้นแล้วพี่พี่
อืม อุปกรณ์บ่ได้พร้อมปานใดพี่น้อง
เสียแห้งหลายจนไม่ฮัก
บู๊ยดอกนี่เอาเสียบ่เห็น
แล้วย่างกาย
ว่าเอาไว้
<laughs> ดอก ดอกของไผดอกของมันดอก <laughs> มามามาหลายคนม่วนอยู่เด้อกำลังอยู่เป็นกลุ่มกัน
เขากินเทียกับบ่นี้
<laughs> อันนี้เฮ็ดหยัง ดินกำลังเป็นจูมพองามๆแกงแซ่บได้นี่ <laughs> พูดทางนี้สิได้เฮ็ดปวกพะนะ <laughs> วันนี้พามาลุยป่าเด้อค่ะ ลุยป่าหาเก็บเห็ด ใส่ละแม่ย่าจะได้อยู่บ่ บ่ อันอยู่ใกล้หมู่ว่าเรา เออเอออยู่ใกล้หมู่อยู่นำกันเด้อ เอิ้นเอากันเด้อ ไปหายานอันนี้ก่อน ป่าบ้านเฮาก็บ่แปลนเด้อพี่น้อง ทาง สุดยอด อุ๊ยย่างตำตอบ่บาดนี้ คือเพิ่นว่าล่ะตีนบ่มีตา
ดำขึ้นลุงคืออยู่สวนสัตว์
บ่ ไส
นี่พวงอยู่อุ้มนี่ บ่ไปใส่บ่ฮอดได้อวยหน่าบ่นี่
แสดงว่าอุ้มนี่เขาเจ้าบ่ทันเคลียร์
บ่อุ้มนี่ผู้เคลียร์ นี่กูฮอดได้เคลียร์มานี่ทางนั้นทางนั้นไปพุ่นกูบ่ทันไป
อืมอืมอืม อืม เอาเอาหาหาหาพี่น้องหา
นี่แต่ดอกพอจุกสูง
เคลียร์เห็ดก่อน อืมได้อีกแล้ว
นี่เดี๋ยวดอกนึง
ได้อีกแล้ว
นี่เด้
อุ๊ยกำลังพองามๆเดิน
ไปดิเราไปยา
ทางนี้ดิ
ยาเบิ่งนี่เดี๋ยวดอกนึง
มันมันมีผู้เคลียร์
นี่เดี๋ยวดอกนึง
เอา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 
นี่เดี๋ยวดอกนึง
อุ้ยนี่เด้แฮงงาม
นะ
เป็นยุ่มอยู่
เขาเคลียร์มาว่าทางห้อง
เป็นยุ่มเป็นยุ่ม แม่มันเห็ดบ่นี่
เขาเคลียร์มาว่าห้อง
แล้วพ่อเพิ่นเอิ้นเห็ดถ่านเนาะมันดำ เห็ดดำ
มะเขือ
มามาหาเห็ดหาเห็ด
จีนเพิ่งมา
เห็ดนี่ก็ได้ นี่ก็ดอกกำลังงามๆ จ้า ยังเคลียร์ทักผีบ้านไปอยู่ มันเห็นมันก็ม่วนตัวเห็ดก็ได้
กำลังสีได้กำลังสีได้
<laughs> กำลังสิได้ อืม ไปไปไปร่วมกลุ่มกันทำคุณสักก่อน เนี่ย เห็นบ่มูเจ้าเห็นเห็ดบ่ แน่ละพอกุจุจิจิ อืม พอกุจุจิจิกำลังงาม อืม นี่ดอกนะ ดอกเพิ่นบ่เห็น อุ้ยหัก
เห็นหรอ
อืม หาเคี้ยไปนะมุนี่
นี่ดิ
เออ เอา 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 อืม กำลังงาม
นี่ดิ
เอา เอา หุ่น
อืม โอ้ย
อืม ใส่ละมาบ่
โอ้ยกูก็มาปวดแอวกูแท้ คุณพ่อบ่ล่ะอีย่า
ปะ ดอกก็พอได้อยู่ดอก ไป
อีย่าออกมาเอาบ่เห็น ไปแน่
คันพ่อสิย่างกับพ่อนี่ล่ะ มันเขาเจ้าเคี่ยจนแปน พอบ่เจอไหม ทางนี้คือบ่เห็นมันป้าหน่อย มันต้องนำต้นไม้ใหญ่ๆบ่เห็นไปหาเพิ่นปะ ทางนี้ ทางนี้ ทางนี้ป้ามันบาง อืม มันจะมีเป็นโฮมเป็นโฮมอยู่เด้ คันโฮมใดมันออกนะ
ลงไปลงได้ลงข่อยมุเจ้าหนาวเด้
อืม <laughs> ได้บ่
ได้นั่น
มา
แม่นเฮ็ดหยังตัวนี้เนาะ
ใส่
เถิงดำบ่
เพิ่นเขากำเขาบ่เคยกิน เอาก็ได้บ่เอาก็ได้
เดี๋ยวเอาแป้งเขาเลือกเอา
อืมอืมอืม เจ้าคือบ่เอาไม้เคี่ยเอาอยู่บ่ฟันเอาเอา
บ่บ่บ่ คันเห็นมันก็พอเลยดอก
ซัมพ่อบ่ได้เฮ็ด
มันบ่ได้เกี่ยวกับไม้เสียดอก
นะ
ของมันอยู่ในขี้ดิน
ซัมพ่อ หาหาหา เห็นดอกหนึงเขาก็เคี่ยอ้อมๆไปซะเร็วบ่เคี่ยมันก็มาสิเห็น <laughs>
อยู่นี่ละ เกียแปะแปะมันอยู่ในขี้ดินหุ่นเลย
แม่น
เก็บกวางกันไว้
อยู่ข้างหน้าจะเคี่ยโอ้ยก้มไปแน่กะมืด
นี่
หืม
มันเคลียร์หมด
<laughs> บ่แม่นรุ่นรับเงินเดือน ถ้ารับเงินเดือนน่ะจักแขวดำ
มันจะเกียบไปแล้ว หมดอยู่ในหัน
เฮ้ย อืม ได้อยู่บ่แม่ใหญ่ โอ้ย อยู่พี่ อยู่พี่
พี่
เอ้ยตายบ่ ได้ออกกำลังไปในโต โอ้ยฮ้อน
ผู้ใดเต็มตาเราไปถ่ายอยู่รถเด้อ
พี่น้องบ้านใดเนาะเนี่ยเนาะพี่แซวแซวแท้
<laughs> จักพี่น้องบ้านใดบุ
เจ้ามาจากบ้านใด
อยู่อยู่
เอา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  เอา
จะของยังเต็มแล้ว
เอา
<laughs> เอา
เอา
ยุ่มยุ่มกันอยู่อุ้มเดียวนี่ได้บาทนี่
ใส่ลูกมันใส่แม่มันใส่พ่อมัน
<laughs> มามามาเก็บน้ำกันพี่น้อง จุ่มกันเข้ามา ได้บ่ แน่บ่ว่าจักสั้น
ยังอยู่เข้ามาเก็บเห็ดเดี๋ยวว่าได้มายางนั่นย่านึง
ว่ำได้ เออที่เพิ่นโกะเจ๊ะเจ๊ะอยู่ผู้คนนั้นน่ะเต็มตาเหรอ
ยังว่าหนูบอกว่าขันเต็มแล้วก็เมื่อหนูวะ
เออ
ให้เบิ่งน้ำแน่ พูนพูน บื้ยมีแต่ดอกงามๆนี่นี่นี่อ่อนซ่อนดอก
เอามาจากนี้ <laughs> ว่างั้น
คนคนงามก็เก็บดอกงามตัวละนี่อือสวยสวย
นอกเมนอยู่
โอ้ย
เฮ้ ย อ่อนซ่อนอ่อนซ่อน
คนงามก็เก็บดอกงาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งผู้ขี่ให้มีแต่ดอกอ้อเนาะเอแยะ มันเราบ่ได้ดอกงามคือเพิ่น
ว่าย่าละ
ผู้น่ะผู้นี้เต็มตาเรา เนี่ยผู้นี้ใกล้
เขาอันเขาเอาอันโอ้ย
โอ้ยเอ้ยข่อยแห้งได้ดอกงามพูน่ะ
เนี่ยคนงาม
อ่ะอ่ะสิเอาไปปลูกน้ำบ่ขานี่
แมนให้มันใหญ่ไปน้ำเถ่าไปน้ำในกระตา
โอ้
ดีต้ามาบอกจกมาบอก
นี่ของคนงามมีแต่ดอกสวยๆ
เพื่อน
ใจผู้นี่
ใส่ยา
ปานกับมา
งามยังวะ อืมเห็ดอันนี้ก็ดอกงามๆพี่น้อง เห็ดหาด กินได้คือกัน แต่ว่าเพิ่นบ่เอาเพิ่นวะ พุ่นน่ะอ่อนซ่อน พุ่นน่ะ เต็มโพ้นเลยนี่ พุ่น สวยสวยสวยเพิ่นบ่เอา เพิ่นบ่พากันกินเพิ่นสิเอาแต่เห็ดดำ
ต้องต้องเริ่มกดปูแล้วไปหัวปูแล้วบนถึงข้างหน้า
ย่างย่างน้ำก้อนแล้วเราย่างอย่าไปก้อนแม่นบ่ ย่างอย่าไปก้อนแล้วแนวเราหูจักหมองเราก็พาย่างเลาะย่างหา ยามมันเกิดหลายมันก็ออกหลายย่างน้ำก้นกันก็ย่างได้ เหือออกเป็นถังเป็นถังเลยยะนี่
ข้างต้นมันเผาผ่าน
เอ้ย
ทางนี้คนไปกินหลายๆไปเขาเจ้าหาไปก่อน
อืม
เต้ไปทางนั้นไม่ถูกว่าได้
ไปไปไปอวย
ว่ายไปทางอื่น
อวยบ่กันนะหัวหญ้าผ้าอวยบ่กันนะ
ทางนี้คนหลายเขาเจ้าหาแล้ว
ผ้าอวยกันนะ
เขาอ้วยไปหันเบิ่กันนั่นน่ะ ทางนี้คนหลาย
โอ้เขาเก็บก็ตาย
เท่ออกจากนี่ไปหันจังหน่อยเนาะ นี่เท่ไปทางหน้าเขานี่
เอาเอา
ทางนี้คนคนดักหลายบ่
อวยบ่กันนะ
เท่ไปนี่จังหน่อยมันก็น่าตุกทางนี้คนดักหลาย บ่ค่อยพอหรอกพี่
พระเจ้าก็หาจนแปลนนะแถวนี้ก็ได้ ไปทั้งหม่องอัน
ข้างหลังโตเป็นนี่อยู่
แม่นอยู่
คนคนคนอยู่ทางหน้าเขานี่หลายผู้ใดลงมาผู้ละตา
อืม
เขาเท่ไปทางนี้ทางหน้าทางนั้น
อืมเบิ่งป่า อุดมสมบูรณ์ขนาดซะพ่อเห็ดเพิ่นออก ฝนก็เที่ยวทางนี้
ทางหน้าทางนั่ง
บ่แม่นสิยกป่าไปไว้นาพู้นบ่น้อ อวยมาทางพี่ล่ะเอื้อย พออีกแล้วพี่น้อง พออีกแล้ว
จะเสียมวน โอ้ยเฮ็ดไข่ดอกกูเอากะมีดอกนึงกูเอา
อืม <laughs> ดอกกูเอา
ดอกไงกะบ่มี
เฮ็ดขี้เถ้าเฮ็ดเกลือบ้านเฮา
ได้แล้วยายซ่อนอยู่ไหน
เห็ดขี้เถ้า เห็ดเกลือ
ไปโดนหรือเปล่าเพิ่นเต็มตาไปว่า
<laughs> กำลังพองามๆอันซ่อนบ่อันซ่อนบ่ หา ขางอ้อมโพนไปนี่ โพนนี่คือแปลนดีแท้ คือแปลนดีแท้โพนนี่